สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา เรียนรู้การ สร้าง เกมนะครับ ง่ายๆนะครับ ด้วยโปรแกรม Excel โปรแกรม Excel ที่ใช้ก็เป็นโปรแกรม Excel 2007 นะครับ ลักษณะของเกมนะครับ ก็จะเป็นเกมการเปิดภาพ นะครับ เราลองมา ศึกษากันดูนะครับว่า มีความยากง่ายอย่างไรนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ต้อง ไปที่ Page Layout ครับ เพื่อ นำเข้า Background นะครับ เลือก Background มา1รูปนะครับ ผม ใช้ Background จาก รูป นี้ครับ นะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ แบ่งเซลล์ นะครับ แบ่งเซลล์ให้ได้ขนาดนะครับ เซลล์ให้ได้ขนาด เซลล์ให้ได้ขนาดนะครับ โอเคครับเซลล์2เซลล์นะครับ ได้ขนาดตามนี้เลยครับ1เซลล์ใหญ่ๆนะครับ คอลัมน์ที่กว้างนะครับ ประมาณเศษ3/4ของภาพนะครับ แล้วก็ ให้เก็บรายละเอียดครับ เท่าที่เราต้องการ โอเคครับ จัดเซลล์ไปเรื่อยๆครับ จัดแถวนะครับ ในที่นี้จะลองสัก4แถว นะครับ4แถวนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผม เลือกทั้งหมดครับ กลับมาหน้าโฮมแล้วก็ลงสีดำหมดเลย ครับ ภาพจะเป็นสีดำแบบนี้ไม่มีอะไรเลยครับ จากนั้นนะครับ ให้ เลือก นะครับ แผ่นป้ายนะครับ เราจะทำเป็นมันเป็นแผ่นป้ายนะครับ4แผ่น นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ คอลัมน์นี้จะให้เป็น คำตอบคำถามนะครับ ส่วนในคอลัมน์นี้จะให้เป็นคำตอบ ผมทำสีแผ่นป้ายให้เป็นสีต่างๆครับ ตามใจเลยครับ เอาเป็นสีเขียว เอาเป็นสี ฟ้านะครับ แล้วก็ สร้างเป็นสี น้ำตาลครับ แล้วก็ สี โอเคครับ แดงก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ ในส่วนที่เป็นคำสั่งนะครับ จะให้เป็นสีดำนะครับ ส่วนที่เป็นคำตอบนะครับ ให้เป็นสีขาวครับ เท่านี้ครับ เป็นโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มนิดนึงครับ ให้มันมีกรอบนะครับ แทรกแถวนะครับ ให้มันมีกรอบนิดนึงครับ insert นะครับ โอเค ในส่วนนี้จะทำเป็น ช่องคำตอบครับ ปรับให้เป็น ติ๊กนะครับ ให้ทึบหมดเลยนะครับ ครับ แล้วหลังจากนั้น โอเคครับ ปรับ ให้พอดีในหน้าจอนะครับ โอเค หลังจากนั้นครับ ผม ใส่ คำถามนะครับ ใส่คำถามโจทย์นะครับ ที่เราต้องการให้เด็ก นะครับ ตอบคำถาม เนื้อหาก็แล้วแต่ อย่าลืมเปลี่ยนสีฟอนต์ครับ พื้นเป็นสีดำเราก็ต้องใช้ฟอนต์สีขาวนะครับ โอเคครับ ข้อ 1สมมุติเอาง่ายๆนะครับ 5 5 บวก 5 เท่ากับ เท่าไหร่ นะครับ ข้อ 2 นะครับ โอเคครับ ข้อ 2 ปรับให้อยู่ตรงกลางนะครับ ข้อ 2 อย่าลืมเป็นสีฟอนต์ ข้อ 2 ครับ 10 12 ลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ปรับขนาดข้อ 3 สีฟอนต์นะครับ กึ่งกลางแบบสีฟอนต์ครับ ข้อ 3 นะครับ 5 บวก 12 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ข้อ 4 นะครับ สีฟอนต์ขนาดอยู่ตรงกลางนะครับ ข้อ 4 23ลบ12เท่ากับเท่าไหร่นะครับ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วนะครับ เป็นโครงร่างพื้นฐานนะครับของเกมเปิดแผ่นป้ายเรานะครับ เมื่อนักเรียนนะครับ ตอบคำถามลงในช่องนะครับ ภาพจะค่อยๆ เปิดขึ้นมาทีละแผ่นป้ายนะครับ นี้เราลองมาดูว่าเราจะใช้สูตรอะไรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรทาง Excel เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับ เรามาดูก่อนว่าแผ่นงานของเราตอนนี้นะครับ มีสีปิดทับ background ที่เป็นรูปภาพอยู่ข้างหลังนะครับ เราจะใช้สูตรนะครับ ในการเปิดแผ่นป้ายนะครับ โดยการทำให้มันไม่มีสีนะครับ ด้วยคำสั่งมาที่หน้า Home นะครับ หน้าแรกแล้วไปที่ Conditional Format นะครับ ไปที่ Highlight Cell Rules นะครับ ไปที่ Equal to นะครับ ถ้านะครับ ตัวเลขในนี้มีค่าเท่ากับ 1 นะครับ เราเซตให้เป็น 1 นะครับ ไปที่ในปุ่มทางขวานี้นะครับ จะเป็นตัวเซตว่าสีจะมีสีอะไรบ้างนะครับ ในตัวแรกเป็นสีแดง ในตัวที่2เนี่ยครับ ให้เติมสีเขียวให้เติมสีเหลืองนะครับ แล้วก็ให้เติมสีเขียวนะครับ แล้วก็สีต่างๆนะครับ ลองดูนะครับ แต่ว่าที่เราต้องการคือ custom format ครับ เพื่อที่จะไปเซตให้ แล้วไปที่นะครับ fill นะครับ ไปที่ no color ครับ เพราะเราต้องการให้แผ่นป้ายนี้นะครับ ไม่มีสีนะครับ เพื่อที่จะเปิดแผ่นป้ายออกมาได้นะครับ คลิกโอเคครับ โอเค เรามาลองทดสอบนะครับ กด 1 ปึ๊บ เห็นไหมครับ เปิดแผ่นป้ายขึ้นมาแล้ว ผมลบก่อนนะครับ ลบนะครับ กลับมาเหมือนเดิมครับทำเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย ตัวทีครับนะครับ มาที่ Home นะครับ Conditional Formatting Highlight Cell Rules Equal to 1 เหมือนกันครับนะครับ 1 นะครับ แล้วก็มาที่ Custom Format นะครับ ไป No Color นะครับ โอเคครับ โอเค ลองเช็คครับ 1 เปิดครับ โอเคครับ ผมปิดนะครับ ผมมาที่ภาพที่ 3 เหมือนเดิมครับ มาที่ Home Conditional Format Highlight นะครับ equal to 1 ครับ custom format ครับ no color โอเค โอเคครับ ลองทดสอบครับ 1 เปิดครับ ปิดแล้วครับ Home conditional formatting highlight cell rules equal to นะครับ 1 ครับ custom format no color โอเคครับ โอเคอีกครั้ง 1 ครับ ครับผม ลบได้ไหมครับ เอาละครับ ทีนี้ในแผ่นป้ายของเราทั้ง 4 แผ่นป้ายนะครับ ก็มีการใส่สูตรลงไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะให้นักเรียนเติมคำตอบตรงนี้นะครับ แล้วเมื่อนักเรียนใส่คำตอบถูกแผ่นป้ายจะเปิดนะครับ ดูนะครับว่าเราจะใช้คำสั่งอะไรนะครับ มาสูตรทางคณิตศาสตร์เหมือนเดิมครับ แต่ครั้งนี้ไม่ได้ไปที่ conditional rule แล้วนะครับ ไปที่ formulas นะครับ auto sum นะครับ มาที่ more function ครับ ใช้คำสั่ง if นะครับ ถ้าเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว โอเคครับ ผิดแล้ว อันนี้ครับนะครับ โทษทีนะครับ ถ้านะครับ มาที่ตัวเดิมนะครับ แผ่นป้ายเดิมนะครับ แผ่นป้ายตัวเดิมนะครับ มาที่คำสั่ง auto sum นะครับ more function นะครับ if ถ้านะครับ ถ้า c2 นะครับ คือถ้าช่องนี้มีค่าเท่ากับคำตอบคือเท่าไหร่ครับ5บวก5 10 ช่องนี้ที่เราไปใส่สูตรเอาไว้ต้องมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ โอเคนะครับ ค่าตรงนี้เป็น false false ช่างมันครับ ไม่ต้องสนใจครับ ลองมาใส่ก่อน5บวก5เท่ากับเท่าไหร่ครับ5บวก5เท่ากับ เดี๋ยวปรับฟอนต์นิดนึงนะครับ จัดระเบียบหน่อยครับ โอเค5บวก5เท่ากับเท่าไหร่ครับ 10ปึ๊บ เป็นยังไงครับ ถ้านะครับ จากที่เราใส่สูตรเมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าตรงนี้เท่ากับ 10 นะครับ ถ้า c2 เท่ากับ 10 คอลัมน์ a2 จะมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ แล้วเราไปเซตไว้ใน conditional matching ของเรานะครับว่าจำได้ไหมครับว่าถ้ามันมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ ถ้า a2 มีค่าเท่ากับ 1 นะครับตัว custom format ของเราจะเป็นยังไงครับ no color ถูกไหมครับครับ ทีนี้คงจะพอได้คอนเซปต์นะครับ ในการทำเกมเปิดภาพนะครับ อย่างคร่าวๆแล้วนะครับครับ เดี๋ยวตอบเดี๋ยวนะครับลบ ทีนี้มีปัญหาตรงนี้ว่าตัว false ตรงนี้นะครับ จะทำอย่างไรให้หายไปนะครับ มาที่อันนี้เลยครับนะครับ แค่นี้คือ0นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ของมันครับ ให้เป็นสีเดิมสีเดียวกับที่เราทำนะครับ เป็นสีของแผ่นป้ายนะครับ ตัวอักษรหายไปแล้ว นักเรียนพิมพ์คำตอบ 10 ภาพเปิด โอเคไหมครับ เรียบร้อย ผมลบ ผมใช้สูตรเดิมครับ ที่แผ่นป้ายนะครับ มาที่แผ่นป้ายนะครับ A5 เหมือนเดิมนะครับ มาที่คำสั่ง formula auto sum more function if ถ้า C5 มีค่าเท่ากับ